เป็นสาวแล้วแม่บอกให้อยู่ตัวเดียว เริ่มย่างเข้าสู่วัยรุ่น ภารกิจปรับพฤติกรรมก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นสำหรับน้องขวัญ การปล่อยให้อยู่อย่างอิสระแบบจริงๆจังๆก็เริ่มต้นขึ้น ผมบอกแล้วว่าให้นับถอยหลังรอได้เลยครับ ใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวสาวน้อยตัวนี้ก็จะได้ใช้ชีวิตแบบอิสระเกินร้อยจริงๆ จะเป็นอย่างไรก็ไม่มีใครรู้ รอให้เวลานั้นมาถึงก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้พี่ๆ ก็มีหน้าที่ดูความน่ารักของสาวน้อยตัวนี้ไปก่อนนะครับ พร้อมกับนับถอยหลังรอ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปเยี่ยมเยือนที่บ้านหลังใหม่ของน้องขวัญกันด้วยนะครับ ขอฝากสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่ายก็ตามสะดวกนะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิป พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ